ก็สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมพบกับผมเบลเกมเมอร์ทีวีนะครับ ตอนนี้ผมมาเล่นเกมที่ว่าปูอะไรทุกอย่างนี่แหละช่างมันเถอะ เรามาลองฝึกกันก่อน โอเค ตอนนี้เขาฝึกเดินให้ไปตรงนู้น ผมก็อ่านภาษาอังกฤษไม่เป็นเหมือนกัน อ่านจับใจความเอา Move faster กดเพิ่มความเร็วเพื่อวิ่งเร็วอะ ไม่แน่ใจว่ะ <laughs> You can assault more by tapping ไม่ออก อะไรอะปูเสฉวน กินเสฉวน ไปโจมตี อ่ะ เอาดิ เอาดิ มา ได้หมดอะ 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 บอทได้หมดอะ แต่คนไม่สู้อะ ไม่สู้อะ ไม่สู้คนเนี่ย ตรงนี้น่าจะได้อาวุธนะครับผม มันจะมีของเอาไว้โจมตีกับป้องกันนะครับ เออช่างเหอะ เริ่มไม่เข้าใจละ เขาไม่เข้าใจหนักกว่าเก่า ปูบ้านไหนมันใช้มีดแทงกันวะ อย่างอึ้งเลย เล่นสัก 15 นาทีแล้วกัน เสียงกลืนน้ำลาย อึกอึกอึกเลยทีเดียว King of Crab ราชาปู ราชาแห่งปู นี่กูเล่นเป็นเกตเลยเนี่ย มาไม่น่าเชื่อ กิน โอ้โห เดินอย่างลำบาก อ้า งับ เดินอย่างยากเลยท่านผู้ชม หา หา โจมตี โจมตี จะหนีทำไม โอเค ให้มีปู ปู เศษปู มีเศษปู เหี้ย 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 ปืน ทำไมกูเจอแต่ตัวใหญ่ๆวะ เฮ้ยมีเนื้อต้องโดเนื้อโดเนื้อโดเนื้อ อ๋อมีเนื้อเนื้อเต็มไปหมดเนื้อเต็มไปหมดเลย เนื้อเนื้อเนื้อ มันสู้กันใหญ่เลย เดี๋ยวค่อยเปลี่ยนอย่างอื่นจากเกตแล้วกันอ่ะทุบกล่อง อาวุธมา โอ้ค้อน เต่ายักษ์เต่ายักษ์ หนี กุ้งกุ้ง กุ้งตัวเบ้อเร่อเลย ขอโทษขอโทษขอโทษ เกือบตายแล้ว งำ แล้วก็เดินไปตรงนู้นมีไม้อยู่โอเคได้ไม้มา น่าจะตีกับค้อนยางละมั้ง มีเนื้อตรงนี้ ยา ก็กลัวแล้วอย่าเข้ามาเลย โอ้ ค้อนเรืองแสง อย่าเข้ามานะ เข้ามาฟาดเลยนะอย่า จะถึง15 นาทีใน part เดียวสุดยอด ยังรอดชีวิต อยู่ได้กูอึ้งมาเลย กุ้ง แดกกุ้งบนหินงับงับ งับ มาเหรอ คิดว่าตัวใหญ่แล้วแจ๋วเหรอ ฮ่า เริ่มมีอำนาจเริ่มมีอำนาจ เรามีอำนาจอยู่ในมือด้วยการเป็นเกต5090สุดยอด เอาเน็ตเน็ตเน็ตอ้าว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  เชี่ย ฮะ ตัวแตก กินกินโอเคอย่าทุบนะ อันนั้นอะไรไม้ไม้อีกแล้วไม่เอา เอาไม้จะมาสู้กระดูกงั้นเหรอ โอ้ยัดแค่ปูกับตัน จะเอาเหรอไอ้หนูเฮ้ย โอเคได้ละนี้ก่อน เอาดิเอาดิเอาดิ2 รุม 1อ่ะ โอ้ โห โอ้ สับตีนแตกสับตีนแตกสับตีนแตกอ้าอ้า กินก็กินกิน กินปูกินปู เต่าเต่า อ้าวจบแล้วหรืออะไรไม่รู้สิ ทุบมันทุบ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 กินกินเข้าไปตัวใหญ่แล้วไงวะแจ๋วเหรอ โอเคงั้น อร่อย บ่มีอาวุธแล้วบ่มีอาวุธแล้ว อ้า ไม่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 มันเป็นปูอะไรเขาเรียกปูอะไรนะจำไม่ได้ช่างมันเถอะ เฮ้ยอะไรอะไรมันคืออะไร เด็กช่างเหรอ โอ้โอ้มันเอาเหรอเอาเหรอเอาเหรอ เด็กช่าง มันคืออะไรอ่ะมันคือจะทำให้เราวิ่งเร็วเหรอ เฮ้ยไม้อยู่ตรงนั้น มันไม่สู้อ้าอย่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 า อะไรอ่ะมันคืออะไรอ่ะ กระดองเต่าป้องกันนะ ตีตีตีได้อะไรอ่ะมีดปูถือมีด ไม่สู้ตัวใหญ่ไป งับ ปลา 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 กินไม่ได้อ่ะกินได้นี่ งับ โอเค ยักษ์เจอ เฉียดเฉียด กลืนน้ำลายเลย อย่าใกล้อย่าใกล้ อย่าเชียวอย่าแม้แต่จะคิด เต่าเหรอ โอ้ยโอ้ยโอ้ย เจ็บเจ็บโคตรเจ็บเลย อ๋อ โอ้ยโอ้ยปูเล็ก ขอสัก10 นาทีก็ได้อย่าเพิ่งตายเลยยังไม่อยากตายตอนนี้ ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วขอโทษครับอย่า ปูกระจอกไปสู้ปูเทพเปิดเลยไม่สู้เลย งำ งำไต่เขาได้ไหมไต่ไม่ได้ อย่าเข้ามา กล่องเหรอ ขวานนะอุ้ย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 เจ็บนะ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  ตัวกูเนี่ยเจ็บนะไอ้สัตว์จะตายอยู่แล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ย มึงอะไรกันนักหนาวะพวกนี้เนี่ย งำงำเอาดิเอาดิ มันคืออะไรอ่ะ เราสู้ไม่ได้เหรอ เฮ้ยเฮ้ยปูหงายปูหงาย เอ้าทำไมเลือดลดเรื่อยๆอะเลือดลดเรื่อยๆเลยต้องกินเหรอจำเป็นต้องกินใช่ไหม อืม เอออย่างนั้น โอ้ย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 มันเอาอะไรมาตีหัวตีหัวทำไมตีหัวทำไม ขอโทษครับผมไม่ได้ทำอะไรผิดเลย ไม่ได้เลย เหี้ย มาไม้เหรอไม้ เอามา เนื้อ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 ขอกินเนื้อปูเนื้อปูอร่อยเนื้อปูแสนอร่อยเนื้อปูแสนอร่อยเนื้อปูแสนอร่อย ฮ่า อืออือ สวย งำสวยเลยสวยเลยสวยเลยครับ อ๋อรู้แล้วมันเอาไว้โอ้ยโอ้ยไม่ได้ตั้งใจโอ้ยโอ้ยโอ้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  จะจบแค่นี้ครับผม <laughs> ได้แค่นี้เองเลย สุดยอดเลย ไม่น่าวิ่งเลย วิ่งเล่นทีโอ้โห คราวเคราะห์คราวเลยละ อะไรอะออกได้ไหมมันคือการออกใช่ไหมหรืออะไรไม่รู้ ออกแบบอย่างกับไอ้ชักบิดเลยอะ เหมือนจังหรือว่าจะใช่ค่ายเดียวกันเดี๋ยวค่อยไปเปิดดูทีหลัง อะไรคือการเรียกปูใหม่เหรอ หน้าตาปูโอ้ไม่ใช่ หรือใช่ น่าจะใช่แหละ น่าจะเป็นการสุ่มแล้วมั้ง กดปูอัปเกรดเอาเป็น speed แล้วก็ลง Attack มันคือการเอาค่า status เหรอ โอ้หมวกปู ใส่ได้อะ ต้องรับก่อนนะ โอเคแล้วก็ collect ไม่ใช่อ๋อต้องข้างบนก่อน equip โอ้ปูบนปูแล้วก็ปูอีกทีหนึ่ง เพครับ อะไร ไม่รู้อะไรเลย ปูแต่ละตัวหน้าตัวตาโคตรประหลาดเลย หรือกูประหลาดเองวะนี่ ไหนดูซิมันมีอะไรให้อ๋อต้อง collect นี่อีก อะไรอะฝั่งซ้ายตัวอะไรเอาปูตัวกูเอง ตัวอะไรวะ Common Rare Super Rare Mega Rare Legendary เมื่อกี้เคยตัวอะไรบ้างนะไอตัวนี้เคย ไอกุ้งก็จะเคยเจอ ไอนี่แวบๆผ่านตาละมั้งไม่รู้เหมือนกันแต่ไอตัวเนี่ยเจอ ตัวนั้นไม่รู้สิ จำได้แค่นี้ โอเค งั้นคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชื่นชอบก็ขอกดไลค์ให้ด้วยนะครับก็ไม่ได้หวังอะไรมากเพราะในช่องมีแค่25คนไม่รู้จะทำอะไรเหมือนกัน ว่างเลยลองมาทำแบบนี้ดูเพราะว่าไม่มีเกมเล่นเหมือนกันเปิดผ่านๆเลยลองโหลดเกมนี้มาเล่นดู ครับก็แค่นี้แหละขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากนะครับ
Bye.